เพื่อนเองเพื่อนเองเอ้ยไอ้ปอนก็ตีเป่าหน่อย ตีกระเป๋าตัวเองหน่อยขยับตัวเองมานิด
เราได้เกียร์ก่อน
มองได้เลยนะ มือตาเร็วด้วย เร็ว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 จอกมาจอกมาจอกมาเร็วเร็วเร็วไอ้เหี้ย ทำไมเรียกขนาดนี้เอามา
ตูบอลมาตู
เอาคนไร ช่วยกันนะช่วยกันนะ เอานะเฮ้ยเอานะเอานะเอานะ ทีมครับภูมิคุยกันเยอะๆ ไอ้ชวนเอาหมีบังคับเขาตลอดหมี เอาเร็วเลย เร็วอิ่มเพื่อนเร็วนะบอลเพื่อนบอลเร็ว เฮ้ยเย็นได้ เฮ้ยก็บีมานะก็บีมานะเฮ้ย มองดิมองดิพุ่ม มองหน่อย
เอาละครับมาถึงรอบ ที่3คู่สุดท้ายแล้วครับ 47X เสี่ยบีทในชุดสีเหลืองครับกับศรีเจริญพาณิชย์ครับในชุดสีน้ำเงิน ใครจะผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศเป็น ทีมที่3ครับ
นี่ โตเลยเนี่ย มียักษ์เข่า2 3เลยหมี
มาต่อครับ เป็นบอลของ ศรีเจริญพาณิชย์ ทุ่มมาครับ ศรีเจริญพาณิชย์
ดูด้วยเตะหลังไหลมาเฮ้ย
47 ศรีเจริญพาณิชย์
ลอง
47
เดินเลยเดินหาหน่อยพี่หมี ช่วยหน่อย
47ได้47
โอ้ตักเอาหมีกักหัวเอา
แล้วก็ไปครับ
มาเตมา กักหัวเอาตูนเฮ้ยเยี่ยมทำไมล่ะลูก
ขอมาสั้นๆ
ตูนระวังนะ เฮ้ยเฮ้ยหลังไหลมาพุ่ม
หักมาครับ
ไอ้ปอนมีเสียงหน่อย
ไหลไหม แล้วแต่จังหวะนี้ครับแม่
ปอน มันไหลไปสองตัวสามตัวเลย
บอลมาครับ บอลมาครับ
ไหลมาเฮ้ยไหลมาไหลมาไหลมาไอ้หมีตัวกลางโลกไอ้หมี ทีเดียวทีเดียว
ทุ่มเข้ามา เคลียร์ไปได้
เดินเดิน ไปแล้วมาไว้มาดีเดินคนนึง
ก็ได้ครับ ยิงอัดจังหวะนี้
เฮ้ย
เรียบร้อยครับโอ้โห 1-0 ครับ กลายเป็น 47x นะครับเรซิบิตครับที่ยิงขึ้นนำครับ 1-0 ครับ ยิงมาอัดกำแพง
เร็วทีเร็ว เร็วอย่าช้านะ
ไปต่อได้ครับขึ้นหลังไป
เตดูโซนเอาโซนเอา
แทงมาครับ ยังไม่ได้ครับจังหวะนี้
ไปช่วยกันช่วยกัน
ทุ่มเข้ามา หักเข้ามาได้ครับ ยังไม่ผ่านอันตรายตอนนี้
เตะอ่านตัวนอกเตะอ่านตัวนอกเร็ว
เข้ามาได้
ได้แล้ว
จิ้ม ได้อยู่ครับตอนนี้ 47 สีเจริญพาณิชย์แม่47ยังได้47จะมาครับจังหวะนี้ง่ายๆครับ47มาเองแล้วโดนจิ้มไม่ออกครับบอลไม่ออกบอลไม่ออกด้วยครับ บอลยังไม่ออกครับบอลไม่ออกครับบอลไม่ออก เตะทิ้งขึ้นมาก็ยังไม่ออกครับโอ้โหแล้วได้เส้นได้สวยครับ เอาละครับตอนนี้มา47หักเข้ามาด้านในเก็บได้47อัดเข้ามาไม่ตรงกรอบครับแม่
เจ๊เอาหน่อยเจ๊
กลายเป็นบอลจากหน้าประตูของ ศรีเจริญพาณิชย์ครับ ศรีเจริญพาณิชย์ ศรีเจริญพาณิชย์ครับตามอยู่หนึ่งลูกครับตอนนี้ อัดเข้ามาครับ หักเข้ามาด้านใน
เจ๊เดินอะไรอ่ะ
ขึ้นหลังกลับมาครับ
ทำไมไม่ยืดอ่ะ ยืดไปหาเขาทำไมเรา ยืดทำไม
แทงมา
ไม่ไหวหรอก
ไม่ได้ครับตัวนี้ครับ กลายเป็นบอลออกหลังครับบอลตั้งเตะจากหน้าประตูของ 47 Exhibit
พุกเข้ามาทำไมบอกแล้ว เต้เวลาเพื่อนได้บอลนะยืดออกมาข้างเลยเส้นมันถึงนี่ พุกเข้าไปมันไม่ได้บอลแล้ว เดินหน่อยเดินหน่อยเวีย
ขอกันมาครับ
ภูมิอย่ามือนะภูมิ
ต้องบอกว่า 47 นะพอใกล้ประตูขึ้นนำก็ไม่ได้เร่งแล้วตอนนี้ครับ อยู่ที่ ศรีเจริญพาณิชย์แล้วครับว่าจะบุกเข้าใส่ไหมครับ เล่น จังหวะนี้โอ้โหไม่ได้ครับ กลายเป็นบอลตั้งเตะจากหน้าประตู
เวียไปดิดิ
โยกมาครับ มีบอกเปาเอ็มวิ่งหน่อยครับเปาเอ็มอย่ายืนนิ่ง <laughs> เปาเอ็มยิ้มแล้วตอนนี้ครับดูฮะดูสภาพเปาเอ็มแล้วเนี่ย
จ้า พอครับยืนครับ
กลายเป็นบอลของ 47 Exhibit ครับ คือเราก็ไปครับ ยกยาวยาวมา อยู่ไปได้ ยิงโอ้โห โอ้ย ผมละเจ็บแทนครับลูกนี้
มา
มาต่อได้ครับ
เยี่ย
ทุ่มเข้ามา ไปได้แรกเองยังได้ครับ ยังครับ
ไป ทำไมเฮ้ยเราได้ใจเย็น
นี่ฮะจากเปาแสนครับ แซวเปาเอ็มแล้วจากเปาแสนแล้วครับ
ตูนเดินหานิดนึงตูนเดินหานิดนึงเดินถึงเอฟ เดินถึงก็นั่นแหละเดินหานิดนึงเวีย
แคมป์พระเกลงยังครับ <laughs> มีแคมป์พระเกด้วยใช่ไหมครับ มาต่อได้ อู้ฟาว กลายเป็นฟรีคิกของ 47X เซบิตครับ
หันหน้าดูเพื่อน หันหน้าดูเพื่อนหันหน้าดูเพื่อนคนนึง เดินไปเตะเดินไปเลย เตะเดินไปหากรรมการอ่ะ ตูนก่อนสอนนิดนึงตูนช่วยสอนตรงนี้นึง
เล่นยังไงครับลูกนี้
อย่าโดดนะอย่าโดดนะ
โอ้โหข้ามคานออกไปครับ
ดูบอลดูบอลดูบอล เตะยืดมาเตะยืดมาเตะยืดมา
ยกยาวยาวมาแล้วก็ไม่ได้ครับ
นี่หน่อยนี่ ถอยมา
บอลทุ่มครับ ทุ่มเข้ามาครับ
อย่าฟาวนะเราอย่าฟาวนะนาย ไม่ฟาวนะไม่ฟาวนะ มีอ่านไป ดูได้ยังได้อยู่ยังได้อยู่ เตะยืดกว้างลูกเตะยืดกว้างยืดกว้างอย่ายืดสูง
มาต่อได้
ตูนเนี่ย เยี่ยมมากเตะยืดมาดิยืดติดเส้นยืดติดเส้น
ยกยาวยาวมาครับ
ตูนให้ดิ เยี่ยมโอ้ยให้บอลไหนเว้ย
<laughs> แซวกันยับแล้วตอนนี้ครับ มาต่อ
เดินทีเดียว
ทันด้วยครับไหลเข้ามาแล้วโอ้โหเซฟได้ครับ ดักไว้ได้ครับ
เวียพลิกนะเวียพลิกไปนะ หนีกันช่วยเพื่อนด้วยคุณเก็บนะ
บอลทุ่มครับ
เดินเลยต่อเลยต่อเลยต่อเลย ช่วยหน่อยเต้ช่วยเพื่อนหน่อย
โอ้ระวังครับตอนนี้
เปลี่ยนมา
ขึ้นแล้วก็ไป สีเจริญพาณิชย์ สีเจริญพาณิชย์ตั้งป้อมแล้วโดนแย่ครับแม่ไม่ได้ยิงครับตัวนี้เข้าทาง47 47 47ไป ตัดเข้ามาแล้วตอนนี้ดักไว้ได้ อยู่ตรงไหนครับตรงนี้แล้ว จิ้มออกมายังไม่ได้ครับ
เดินเฮ้ยหน้าบอล
เข้าทาง47
นี่
คืนหลังกันไปครับตั้งโซนกันใหม่
เพื่อนหน่อย เตเดินมาใกล้ๆนี่เตเดินมานี่
มาต่อได้
ภูมิดูตรงนี้ด้วยเตะตรงนี้ เตะตรงนี้ ไอ้ภูมิดูนะเขาไงแน่เลยเขากล้ายัดบอลว่ะ บอลแรกก็ดีอ่ะ เยี่ยมเดี๋ยวไหลแล้วไหลแล้ว โอเคมีเล่นต่ำไปก่อนแป๊บนึง เดิน เดิน โอเคเอาไหลไหลไปตั้งโซนรับตำแหน่งตัวเอง
ย้อนกลับมาครับ
เยี่ยมเยี่ยมไป เฮ้ยไหลไปแล้วหลังแล้วเยี่ยมตามไปเยี่ยม คนนึงเฮ้ยบอกคนนึงเฮ้ย เดินด่านนี้นึงไอ้เยี่ยม
ข้อไปข้อมาครับตอนนี้ครับ 47 X บีท
เลย ตูน เร็ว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  พลิกได้ ตัววัด1-1ไม่ได้เลยว่ะคือ
ขึ้นหลังไปครับ ไหลมาครับ โอ้โห มาได้ลูกนี้ครับในช่วงท้ายของ ต้องบอกว่าครึ่งแรกแล้วครับโอ้โห 2-0 ครับ โอ้โห
เดี๋ยวลองเล่นข่าวมาดิตูนทำได้ตูน นี่เข่ากรอบหน่อยเน้นกรอบหน่อยนี้
โอ้โหครับกลายเป็น2-0ครับ ข้ามคานออกไปครับแล้วก็โอ้กรรมการเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับกลายเป็น 47 Exhibit ครับยิงออกนำศรีเจริญพาณิชย์ไป2-0ครับพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวไปตามต่อครึ่งเวลาหลังครับ
เอาหน่อยเอาหน่อยแกสองลูกเอง มาก่อนมาก่อนมาก่อน มาแกสองลูกเอง ได้ได้ได้ บอกแล้วนะบอลเก็บบอลเล่นกล้าเล่นบอลกันหน่อยมึงว่าเล่นบอลไหม เดินถึง เปลี่ยนคนเปลี่ยนอะไร ได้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 เนี่ย การโต้การโต้ไม่กล้าขวางมันไม่กล้าแตะเราจะเอามือลองคุณ มัน เรามือลองแตะปุ๊บมันถอย
พ่อ
ครับ
แล้วกินพ่อถ่าย
ใช่ครับ ผมจะถ่ายไหมล่ะ
ลองแตะ ถือเขาหน่อยถือเขาหน่อยบอลเขาระบบนะ เอาหน่อย เอาหน่อยเว้ยหน่อยเว้ย เอาลูกแรกมาเร็ว เร็วเร็วเร็วเฮ้ยช่วยกันหน่อย เดินมาใจเย็นเอาตีไปก่อนเอายืดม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 า
มาต่อได้ครับ
มาดิ
2-0 แบบนี้ครับ ไปต่อได้ยังได้อยู่ ของไว้ครับ 47 ในชุดสีเหลืองนะครับ สีเจริญพาณิชย์ในชุดสีน้ำเงิน ถัดมาเสาสองไม่ได้ครับ
โตได้เลยเดียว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 
นิ่งแล้วตอนนี้ อัดเตะทิ้งไว้ก่อนครับ
เอาไหม เพื่อนไหลแล้วไม่เพื่อน เร็วเร็วเร็วหมีเร็วเฮ้ย
มีแบกแชมป์ทีเด็ดถนนโพครับลงยังครับ มีบอกเปาเอ็มถอนหรือยังครับ
ทุน ได้แล้วสิ
มีบอกอัดฉีดสีเจริญลูกละ500ครับเอาละสิครับ มีอัดฉีดมาแล้วครับ อัดฉีดสีเจริญพาณิชย์ครับอัดฉีดลูกละ500ครับตอนนี้เอาละสิ มีพลังมีเท่าไหร่ต้องเร่งแล้วครับตอนนี้ครับ ยกยาวยาวมา ชิมาได้
ข้ามหนามเดิมเบียร์กันไปข้ามหนามเหมือนเดิม
กลายเป็นบอลของ ศรีเจริญกัน ศรีเจริญพาณิชย์ครับ
เดี๋ยว
โอ้ไม่ได้ครับตรงนี้ครับ ออกหลังป้าย เป็นบอลตั้งเตะจากหน้าประตูครับ
หมีแม่นๆหน่อยหมี ถ้าจะยกแม่นๆหน่อย ดูนะดูนะดูนะ
เป็นบอลจากหน้าประตูของ 47X เซบิตครับ พิงไม่ได้ ไม่ได้ครับจังหวะนี้
เฮ้ยรับบอลกันหน่อยเฮ้ยกล้าเล่นบอลกล้าตีบอลบ้าง
โอ้ตอนนี้นี่ต้องบอกว่า พละกำลังครับทั้งสองทีมแล้วครับ อยู่ที่ศรีเจริญพาณิชย์แล้วครับ
ยัง
จะมีแรงฮึดอีกไหม ตามอยู่2ลูกครับถือว่าเป็นเรื่องที่ยากและลำบากพอได้เลยครับ
มาเพื่อนมา
ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่ยากและลำบากพอได้เลยครับจังหวะนี้ มาต่อได้แล้วแหวก เอาแล้วครับมาเองครับ47 47ลาย เข้าโอ้โหสไลด์จังหวะนี้ครับเกือบโดนพวกเดียวกันครับ โอ้โห โอ้มาต่อยังไง แล้วจังหวะนี้กรรมการให้เป็นบอลของ
ยืดมา
ศรีเจริญ
ภูมิ
พาณิชย์ครับ
อ่ะไอ้ภูมิก็ได้ไอ้ภูมิก็ได้ไม่ต้องยก
ครับผม โอ้โห ยังไงครับ
ภูมิอ่ะ
เล่นสั้นๆมาครับสำหรับศรีเจริญพาณิชย์
ยืดต่ำๆนี่
ศรีเจริญพาณิชย์
ยืดขาออกมาอีกยืดออกมาอีกยืดออกมา
เคาะมา
ยืดออกมา
ศรีเจริญพาณิชย์เปิดมาครับจังหวะนี้พิมพ์โอ้ย ยังได้อยู่ครับโอ้โหแล้วครับบอลบ้า คืนหลังกลับไปครับไม่รีบแล้วตอนนี้
ยกเอา
โยก ยาวยาวมาแล้วก็ไม่ทันครับจังหวะนี้ครับ
เวลาบีบแล้วบอลนั่นแล้ว เล่นเล่นเล่นพลิกมาเร็ว ไอ้หมีพาขึ้นมาดิหมีมาดิ เตะขยับหน่อยเตะ
มาต่อได้ เตะทิ้งครับ
ใหญ่มากใหญ่มากเบี้ยออกมาเบี้ยไม่ต้องไปทุ่ม หมีไปทุ่มหน่อยหมี
ทุ่ม
เอา
ไหลมา
โอ้ยมาแล้วเฮ้ย
ไม่ผ่านเหมือนกันโอ้โหเตะทิ้งแล้วตอนนี้ครับ ทุ่มครับ ทุ่มเข้ามา แล้วไม่
ภูมิพร้อมตลอดเวลานะมันโดดโตนะภูมิ
ทุ่มมาแล้วโอ้เกือบโดนครับลูกนี้โดนชกเลย
เบียตลอดแล้วเบีย
ยังคงเป็นบอลของศรีเจริญพาณิชย์
เฮ้ยไม่เอาบอลไม่เล่นเรา
ละเกียดนะไอ้เหี้ย
สอง มีไข่ดาวกับเห็ด
ยกมาแล้วโอ้โห เกือบได้เหมือนกันครับ กรรมการได้เป็นบอลของ 47X เสียบิดครับ
เข้าไปทำไม ไม่เฮ้ยดูคนให้เดินดู เอาตัวตัวให้หนุ่มเดินเลยระวังก็พลิกนะ
ทุ่มใกล้ๆครับ โอ้โล่งเลยครับตรงนี้
เดินเลยเดินเลย
มีบอลอัดฉีดสีเจริญลูกละ500ครับนี่ อัดฉีดสีเจริญพาณิชย์ลูกละ500ครับเร่งเลยครับตอนนี้อัดฉีดมาแล้ว เคยลากันไป อยู่ที่พละกำลังแล้วตอนนี้ครับ
เอาหน่อยเฮ้ยเดินให้หน่อยเดินให้หน่อยเมียตัวใกล้เมียตัวใกล้ได้เตะเดิน ตูนช่วยเพื่อนเอ้ยตูนเพื่อนหน่อยเฮ้ยกระตุ้นเพื่อนหน่อย
เอาละครับบอลทุ่มของ โม่เต็มหน้าแล้วแถวสองแถวสอง แถวสอง ก็ชอดแม่ไปเข้ามือครับ มีบอกอัดฉีดสีเจริญแล้วครับลูกละ500ครับตอนนี้จะมีแรงฮึดไหม2ลูก 1,000 ตีเสมอเข้าสู่รอบรอง เป้าหมายนะแม่ยังไม่ได้ครับ มีบอกเขย่าอ้อยลูกละ500
เดินไปเดินไปเดินไป
ขมเหลาอ้อยยังอยู่เหรอครับ ต่อได้ครับ ตอบต่อได้ ตะไคร้เรียบร้อยไม่ได้ครับโอ้โหลูกสามยังไม่มา มาต่อได้ครับ โอ้ยทันกันเลยเกินคนเดียว ยังได้ครับ
ซ่อนซ่อนพิมพ์เดินเดิน
ส่งกลับมาครับ
บีสั่งหน่อยบี ไหลบีไหล
เข้ามาครับ
เปลี่ยนมาเปลี่ยนมาเปลี่ยนมาเร็วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ได้หรอก ยืดมายืดมายืดมา ได้ได้
ดักไว้ได้ครับเอาแล้วครับ
เปลี่ยนหน่อยเฮ้ยเฮ้ย
เข้ามา โอ้โห แต่วันนี้กรรมการปล่อยครับ
ตูนตูนเข้ากลางก่อนตูนไปเล่นตรงกลางก่อน ไปดิเฮ้ย ไปดูบอลเลย ดูเพื่อนหน่อย ไหลเลย ไหลเลย ไปยืดมาไปยืดมาไม่ต้องเข้าไป
มาต่อได้
เปลี่ยนมาเร็ว
ขึ้นไปครับ โอ้โห ผมบอกว่าตอนนี้นี่ถ้าไม่เร่งนี่ยิ่งจะเหนื่อยแล้วครับ ศรีเจริญพาณิชย์ เจ็บไปได้47 47 47ยิงโอ้แล้วก็กระชอกครับ
ไปเลย
คว้างออกมา
ยืดมา
เก็บได้ ขอขึ้นหลังป้าย
ไป
ขอมาได้ครับ
เยียเลย
ปั๊ม
เฮ้ยเข้าหน่อย
โอ้โหระวังครับ
ไปต่ออย่าพลิกเข้ามาเดี๋ยวเลยย่า ทำไมย่า ก้าวไปต่อหน่อยนายเอาใหม่ มา เดี๋ยวเดินเลยเดี๋ยวเดินหัวเลยไปยกขึ้นบนเอง เดี๋ยวเดินได้โอเคเดี๋ยวตรงนั้นแหละพอเดี๋ยวตรงนู้น
ขอมาครับ
เดินมาดิเดี๋ยวไม่ไปตูนตามนะตูน
ยกมาจังหวะนี้
อย่ากวด
โอ้โหไม่ได้ครับเตะทิ้งเลยครับ มาต่อได้ครับยังไม่ได้ครับ ยังคงเป็นบอลของ อ้าวแบตหมดแล้ว ต่อได้
เดินเบียร์เดินมาได้
เคาะคืนแม่แล้วก็ออกไปแล้วครับกรรมการบอกออกไปแล้ว
เฮ้ยเราบอลไม่ได้เดินได้
เป็นบอลของศรีเจริญพาณิชย์ครับ เป็นบอลของศรีเจริญพาณิชย์ ไม่ตรงนู้นเลยครับต้องบอกว่าไกลเกินแล้วกินแดนมากไป ต้องบอกว่ากินแดนมากไปครับ บอลทุ่มของศรีเจริญพาณิชย์ครับ บอลทุ่มของศรีเจริญพาณิชย์ทุ่มเข้ามาแล้วแต่ยังได้อยู่ครับยังคงเป็นบอลทุ่มของศรีเจริญพาณิชย์ ใช้จังหวะนี้ในช่วงท้ายๆของเกมการแข่งขันในคู่นี้นะครับ หลังจากจบคู่นี้นะครับเราก็จะทำการจับฉลากใน การแข่งขันในรอบที่4นะครับ เราจะได้รู้ เพราะว่าเราไม่รู้เลยแล้วว่าใครจะเจอใครครับในรอบต่อไปครับเราจะจับฉลากครับไม่แน่อาจจะไปเจอกันอีกครั้งก็ได้ครับ โอ้โหลื่นครับ <laughs> มีลื่นได้แล้วตอนนี้ สับหลอก ขอขึ้นไป
ไปได้แล้ว ไปแล้วไปตามไปสุด
ยิงอัดแล้วโอ้ สองครับ อย่างได้ไหม แล้วต่อได้ ยิงแล้วก็ชอกแม่ไม่ได้ครับ เอาแล้วครับแล้ว โอ้ กรรมการเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับ กลายเป็น 47X Service ครับเอาชนะ ศรีเจริญพาณิชย์ไปได้2-0ครับผ่านเข้าสู่รอบที่4ต่อไปครับพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวมาตามต่อรอบต่อไปครับ ครับ